สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิดีโอขนาด 50 เมกะไบต์ใช้เวลาดาวน์โหลดนานแค่ไหนกี่นาทีกี่วินาทีอะไรก็ว่ามาเลยนะ อันนี้ มันเริ่มต้นจากเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์เรามีความรู้สึกว่าทำไมมันโหลดนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยากรู้ว่ามันนานจริงหรือนานไม่จริงมันจะดูยังไงที่สารภาพกันเลยนะแต่ก่อนผมก็รู้สึกอย่างนั้นแหละและสุดท้ายเนี่ย ถึงขนาดโทรไปเม้งค่ายมือถือเขาเลยนะว่าไอ้อินเทอร์เน็ตพี่เม้งมันได้อย่างนี้ไปเลยควรจะดาวน์โหลดได้มันนานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะพนักงานก็แล้วค่ะเดี๋ยวตรวจสอบให้พนักงานก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค ไม่รู้เหมือนกันพอกับเรา ความว่าก็เราก็โง่พอกันนั่นแหละ ผมก็กดมาดูจริงๆแล้วอ๋อ มันเป็นเพราะเหตุนี้นี่เองมันเป็นอย่างไรอันนี้ต้องบอกก่อนเลยอย่างแรกเลยเนี่ยนะที่จะรู้ว่า มันจะเร็วจะช้าเนี่ยมันขึ้นกับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่คุณได้ด้วยนะคุณซื้อโปรแบบไหนมา นอกจากโปรแบบไหนแล้วเนี่ยนะ คุณต้องรู้ด้วยว่าเครื่องศักยภาพคุณมีเท่าไหร่ คุณไม่ใช่ว่าโอ้ยเขาให้คุณ1กิกะไบต์เลย1กิกะบิตเลยไม่ใช่1กิกะบิตเลยแต่ว่า เครื่องคุณก็ดาวน์โหลด ศักยภาพมันได้แค่150เมกะบิตต่อวินาทีมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมมันต้องดูศักยภาพเครื่องคุณด้วยนะและที่สำคัญเนี่ย มันขึ้นกับ เขาเรียกอะไรคุณอยู่ใกล้เสาสัญญาณเขาด้วยไหมนะถ้าคุณอยู่ห่างๆครับสัญญาณเขามากๆเนี่ยนะความเร็วอินเทอร์เน็ตมันก็ตกลงเป็นธรรมดามันก็ไม่ได้ว่าจะเต็ม speed แต่ว่า เราจะคำนวณกันแบบตรงๆนะตรงๆแต่ว่าคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยว่าคุณอยู่ไกลเสาสัญญาณไหมเครื่องคุณมีศักยภาพเท่าไหร่แล้วอินเทอร์เน็ตที่เขาให้เนี่ยเขาให้มาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเอามาคำนวณเราเอาดื้อๆเลยจากอินเทอร์เน็ตที่เขาให้มาลองคำนวณเป็นสมการดูเนี่ยสมการมันเนี่ย เราก็ต้องมารู้ก่อนว่า ตัว B ใหญ่เนี่ยมันเป็น เมกะไบต์ตัว B เล็กเนี่ยเป็นเมกะบิตเมกะบิตเนี่ยเป็นความเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีขนาดที่แตกต่างกัน8เท่าเพราะ1เมก ไม่ใช่8เมกะบิตเท่ากับ1เมกะไบต์โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟล์วิดีโอของคุณเนี่ย จะต้องทำไม จะต้องคูณ8นี่นะขนาดไฟล์เนี่ยมันต้องคูณด้วย8เพราะฉะนั้นต้องเอา50เนี่ยคูณ8แล้วก็หารด้วยความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณโอเคไหมเราก็ตั้งเป็นสมการเลย50เมกะบิตไม่ใช่เมกะไบต์โอเค สับสนเหมือนกันนี่เมกะบิตกับเมกะไบต์เนี่ย แล้วก็คูณได้8เลยแล้วก็หารด้วยสมมุติเราสมมุติว่าเราซื้อแบบไม่อั้นแล้วก็15เมกะบิตคงที่อะไรอย่างเงี้ยนะ15เมกะบิตคงที่เนี่ย ถ้าดาวน์โหลดไฟล์และอินเทอร์เน็ตคุณได้ความเร็ว ดีๆ เท่าๆกับที่ให้เลยเนี่ยนะมันสม่ำเสมอมาเนี่ยนะมันจะใช้เวลาประมาณ 26.66 วินาที คุณลองจับเวลาดูได้ แนะนำว่าดาวน์โหลดไฟล์คุณดูขนาดยังไม่ต้องดูขนาดไฟล์ก็ได้ กดดาวน์โหลดปั๊บจับเวลาเลย อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีกว่า speed test ทำไมดีกว่า speed test เพราะมันแน่นอนกว่าว่าคุณคำนวณนะ คุณจะได้ speed test ของคุณอย่างชัดเจน ไม่ใช่ไปดู speed test บางทีมันตอแหล <laughs> มัน เคยทำคลิปไปดู พี่ speed test แต่ละที่มันไม่เท่ากันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยกดเอาจากเครื่องคุณเนี่ยแล้วคุณคำนวณดูคุณจะรู้เลยว่า ความเร็วอินเทอร์เน็ตคุณเนี่ยมันได้อย่างที่พูดไหมถ้ามันเร็วกว่า เวลาที่คุณได้ตรงนี้แสดงว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณได้มากกว่าที่เขาให้15เมกะบิตโอเคไหม ลองคำนวณดู คุณก็กดดาวน์โหลดปั๊บจับเวลา จับเวลาปั๊บเอาขนาดไฟล์วิดีโอหลังจากดาวน์โหลดเสร็จมาลองคำนวณดูคุณจะรู้เลยว่าถ้าสมการเนี่ยมันได้ตามสมการนี้เลยนะ ถ้าเวลามันหนีออกจากตรงนี้ไปก็ตีค่าอย่างที่พูดเนี่ยถ้ามันใช้เวลาเยอะ มันก็คุณอาจจะอยู่ห่างเสาสัญญาณคุณอาจจะเครื่องคุณอาจจะไม่ได้ แต่เครื่องคุณ15เมกะบิตมันควรจะได้นะไม่ใช่พูดก็พูดเถอะ ไม่ใช่บอกว่า15เมกะบิตเครื่องคุณมันทำไม่ได้ดิโอ้ยมันเป็นเครื่องรุ่นไหนเนี่ยโอเคช่างมันเถอะไม่น่าจะได้นะไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องความเร็วช้ามันจะมีปัญหาก็ตอนแบบ ถ้าคุณ มาคำนวณด้วยความเร็ว30เมกะบิต per second เนี่ยโอ้โห ต้องดูว่าเครื่องคุณมีศักยภาพไหมด้วยนะต้องดูนะอันนี้ต้องดูถ้าเกิดเครื่องคุณมีศักยภาพอย่างที่ว่าอย่างนี้นะ50เมกะไบต์เนี่ยคูณ8หารด้วย300เนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่ 1.33 วินาทีคุณกดปั๊บมันมา เพราะเวลาผมพูดถึงโปรที่แบบคุณได้ เขาเรียกอะไรนะได้อินเทอร์เน็ตจำกัดเช่น70 กิกเนี่ยจนที่มันออกมา70 กิก70 กิกแล้วได้ความเร็ว300เมกะบิต per second เนี่ยโอ้โหเวลาคุณโหลดคุณจะรู้สึกเลยว่ามันต่างกันเพราะว่ามันเกิดคุณเอา15เมกะบิตเนี่ยนะคุณจะใช้เวลา26 27 วิแต่ถ้าคุณมาใช้300เมกะบิตคุณใช้เวลาแค่2วิมันเสร็จแล้วนี่ ยกเว้นคุณอยู่ห่างเสาสัญญาณเขานะอย่าลืมเรื่องนี้ด้วย ยกเว้นคุณอยู่ห่างเลยบางทีโอ้โหตั้ง4วิแน่อันนี้ก็คุณก็อาจจะได้มาสัก150มั้งคุณก็ต้องคำนวณใช่ไหม นะลองคำนวณดูถ้าเหมือนมันเป็น100ล่ะถ้าเป็น100เมกะบิต per second เนี่ยคุณจะใช้เวลาประมาณ4วินาทีนะ ลองเอาสมการเนี้ยไปใช้ดูผมว่า มันจะได้คำตอบในใจคุณว่า ไฟล์วิดีโอที่คุณเราโหลดมาเนี่ยนะ มันใช้เวลามาก ใช้เวลาน้อย ตรงตามความจริงที่เขาให้คุณไหมที่เขาบอกคุณไหมว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตเขาให้คุณน่ะมันเท่านี้ จริงหรือไม่ไปลองทดสอบดูดีกว่า speed test ที่ให้ ไปทดสอบตามเว็บตามแอป ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะมันมักจะ ตอแหล <laughs> ลองทดสอบดูมันแน่นอนกว่าเยอะเลยเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ